สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็ มาตามกันต่อเนาะวันนี้ ผมจะลง ลาว HD กับลาวสตาร์ให้นะครับ HD ก็ถือว่า แนวทางนะครับเริ่มเข้าแล้วเนาะก็เลยลงให้นะครับ ส่วนทีวียังนะครับทีวียังยังยังหลุดอยู่นะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะนะครับเดี๋ยวผมลง HD ก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด กับกับแนวทางเนาะก็ วันนี้ปล่อยสองแนวทางนะครับ เรามาดู ลาว HD กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ลาว HD นะครับ เรามาดูชุดวิน ชุดวินผมให้ที่ สี่ สอง หนึ่ง สาม เก้า ครับ สี่สองหนึ่งสามเก้าครับชุดวิน ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ สี่กับสองนะครับสี่กับสอง นะครับก็จับในวินนะครับก็จะเป็น สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้านะครับ สี่หนึ่ง ผมจับให้แค่สี่ สี่หนึ่ง สี่สองเนาะสี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ สี่สาม นะครับ ส่วนสองก็เหมือนกันครับสองหนึ่ง นะครับสองสองแล้วก็สองสาม สองหนึ่ง สองสอง แล้วก็สองสาม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมก็จับให้ที่ จับให้ชุดเดียว สำหรับ เอช ดี นะครับก็จับให้ที่ เก้า สี่หนึ่ง นะครับเก้าสี่หนึ่งนะครับ คือแนวทาง เอช ดี นะครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมเน้นในที่เลขสี่ นะครับเน้นในที่เลขสี่ก็จะเป็นสี่หนึ่งเนาะสี่หนึ่ง สี่สองแล้วก็สี่สาม นะครับส่วนสามตัวก็ตัวนี้เลยนะครับ เก้าสี่หนึ่ง กับ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์นะครับวันนี้ชุดวิน จุดวินนะครับ ให้ที่ แปดสี่ ห้าหกหนึ่ง นะครับแปดสี่ห้าหกหนึ่งนะครับสำหรับจุดวิน ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ แปดกับสี่ นะครับแปดกับสี่วันนี้ผมเน้นให้ที่สี่นะครับ ก็จับ ก็จับให้หกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสี่แปด เอาแปดก่อนเนาะ ก็จะเป็นแปดสี่ แปดสี่หรือสี่แปดก็ได้นะครับ แปดหก แล้วก็แปดหนึ่ง นะครับส่วนเลขสี่ ก็จะเป็น สี่หก สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่แปดหกแปดสี่หกสี่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นสี่ห้า ครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ จับให้ที่ตัวชุดเดียวนะครับหนึ่ง สี่แปดหรือหนึ่งแปดสี่ นะครับจับไปชุดเดียวนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ส่วนชุดวิน ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะแนวทางลาวสตาร์นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสี่เหมือนกันนะครับสองแนวทาง HD กับ ลาวสตาร์นะครับให้ที่สี่ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับชอบมากที่สุด ก็ให้สองชุดนะครับ ก็ชอบ เลขสี่มันก็จะติดสี่หกนะครับสี่หนึ่ง แล้วก็สี่ห้า ครับ แต่วันนี้ผมชอบสี่แปดด้วยแปดสี่ สี่แปดเนาะ ครับชอบสองชุดนี้นะครับ สี่แปดกับสี่หนึ่ง สามตัวก็นะครับหนึ่งสี่แปด หรือสี่แปดหนึ่งก็ได้นะครับ สลับกันได้ ครับนี่คือแนวทางลาวสตาร์กับ HD นะครับ ครับใครที่รับแนวทางในวันนี้ก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ส่วนทีวีผมยังไม่ลงนะครับเพราะว่าแนวทางมันยังหลุดอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ HD ก็ยังก็ เริ่มมาเดินแล้วนะครับสำหรับแนวทางเนาะ วันนี้ก็ผมก็คอมเมนต์ไปที่แสดงความคิดเห็นให้เนาะ เลขเด่นวิ่งโลดก็เข้านะครับ แต่ว่าตัวเจาะพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะผมจับให้ที่สามสิบเก้าเนาะใช่ไหมสามสิบเก้า มันออกสามสิบแปดนะครับ ก็ถือว่าผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ กับใต้นี้ผมก็ ขอพูดนิดนึงนะครับสำหรับแนวทางนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับ การลงแนวทางนะครับไม่ได้เอไม่ได้ลงที่ไม่มีเพจนะครับไม่มีเพจ แล้วก็ไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook นะครับไม่ได้ลงแนวทางทาง TikTok นะครับ รับชมแนวทางช่องทางเดียวก็คือช่อง YouTube อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับก็เป็นแนวทางนะครับก็เกิดจากการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้านะครับก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะ ที่มีโอกาสนะมามากกว่าตัวเลขอื่นนะฉะนั้นนะครับการนำแนวทางไปใช้ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ในวันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ